สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับที่ตอนนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนก็อาจจะมีคำถามที่ว่าตอนนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับ Bottom นะครับในช่วงของประมาณปีที่แล้วนะครับ ประมาณพฤศจิกายนนะครับที่ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ตอนนี้เนี่ย ขึ้นไปประมาณ สองหมื่นแปดพัน แล้วนะครับ เกือบประมาณ สอง เท่าแล้วนั่นเองนะครับ หลายๆคนก็อาจจะมองว่า อาจจะตกรถหรือเปล่านะครับ อาจจะซื้อไม่ทันแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ จริงๆมันก็มีหลายปัจจัยนะครับที่ทำให้ Bitcoin เนี่ยราคาขึ้นได้ขนาดนี้นะครับ อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ผมมองว่าที่หนีไม่พ้นนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ช่วงนี้เนี่ย Bitcoin เริ่มฟื้นตัวนะครับ หรือว่ากลับมาเป็น อาอาจจะเป็นเริ่มเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของการ halving ของตัวมันเองนั่นเองนะครับ ก็คือปีนี้เนี่ย เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่ง ปีหน้านะครับจะเกิดการ halving ของ Bitcoin ขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่า Bitcoin เนี่ยนะครับตอนนี้มันผ่านการ halving มา สาม รอบแล้วนะครับ รอบที่ สาม ล่าสุดเนี่ยก็คือเกิดขึ้นไปเมื่อประมาณ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ประมาณพฤษภานะครับ สองพันยี่สิบ ตอนนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เราเดินทางมาประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ ซึ่งการ halving ของ Bitcoin เนี่ยมันจะเกิดขึ้นทุกๆ สี่ ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสามปีผ่านไปแล้วนะครับ ปีหน้าเนี่ยจะเกิดการ halving ครั้งที่ สี่ เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูข้อมูลย้อนหลังนะครับ ในช่วง สาม ครั้งที่ผ่านมานะ ตั้งแต่ที่ Bitcoin เนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ช่วงปี สองพันเก้า นะครับ อ่ะ halving ครั้งที่หนึ่งเนี่ยในช่วง bottom ตัวนี้นะครับ ที่มันขึ้นมาตัวนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ halving นะครับ ตอนนี้มันเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ขึ้นไป peak ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับฐานลงมาตัวนี้ นะครับ แล้วก็ halving ครั้งที่หนึ่งเนี่ยประมาณ สองพันสิบสอง นะครับ สังเกตว่าประมาณช่วง หนึ่ง ปีนะครับ ประมาณปีกว่าๆเนี่ย ก่อนการ halving นะครับ ราคาเนี่ยจะค่อยๆมีการปรับตัวขึ้นไปแล้ว จาก bottom เนี่ยราคาจุดต่ำสุดในช่วงนั้นนะครับ ราคาก็มีการปรับตัวขึ้นไป นะครับ แล้วก็พอไปถึงจุดที่มันเกิดการ halving เสร็จปุ๊บเนี่ย ราคาก็พุ่งไปอีกไกลนั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ไปทำ all time high ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับฐานลงมานะครับ อันนี้คือผ่าน halving ครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ซึ่งจุดสังเกตก็คือว่าในช่วง หนึ่ง ปีนะครับ ประมาณช่วงนี้หนึ่งปีกว่าๆเนี่ยนะครับ ก่อนการ halving เนี่ย ราคาจะมีการเริ่ม ปรับตัวขึ้นมาแล้ว นะครับ อันนี้ halving ครั้งที่หนึ่งผ่านไปนะครับ แล้วก็ ราคาก็ปรับฐานลงมาตรงนี้ นะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมาสู่เข้าสู่ช่วงในช่วงของการ halving ครั้งที่สอง นะครับ หนึ่งปีของการก่อนการ halving ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยจะเริ่มมีการปรับตัวขึ้นในช่วงนี้ นะครับ แล้วก็พอผ่านช่วงการ halving ไปปุ๊บเนี่ย ราคาก็ ไต่ระดับขึ้นไปนะครับทำ all time high อีกรอบหนึ่งแล้วก็พอถึง halving ครั้งที่สามนะครับในช่วงประมาณราวๆหนึ่งปีนะครับประมาณปีกว่าๆปีครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับราคาก็ จากช่วงประมาณนี้นะครับนี่ประมาณสี่ร้อยหกสิบสองวันประมาณช่วงสี่ร้อยกว่าวันนี่แหละราคาก็เริ่มมีการปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ขึ้นไปทำ all time high ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับก็คืออันเนี้ย เป็นช่วงของปี halving ในรอบที่ผ่านมานะครับก็คือในช่วงของ สองพันยี่สิบ นั่นเอง นะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงเวลาของปัจจุบันนะครับที่อีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ย จะเกิดการ halving นะครับถ้าเกิดว่าเราจะดูว่าอีกกี่วันนะครับจะเกิดการ halving นะครับเราสามารถเข้ามาดูใน Google ได้นะครับแล้วก็ พิมพ์ไปว่า อ่า Bitcoin halving countdown ก็ได้นะครับ อ่ะแบบนี้นะครับ Bitcoin halving countdown นะครับแล้วก็ ลองเลือกกดมาสักเว็บหนึ่งนะครับอย่างเช่นผมจะกดเว็บไซต์ NiceHash ละกัน อ่านะครับ NiceHash เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลบอกนะครับว่านับถอยหลังเนี่ยอีกประมาณหนึ่งปีนะครับกับอีกประมาณสักห้าวันนะครับจะเกิดการ halving ของ Bitcoin เกิดขึ้นนะครับหรือว่าประมาณสามร้อยเจ็ดสิบวันนะครับ Bitcoin เนี่ยจะเกิดการ halving นะครับอันนี้เขาประมาณการประมาณวันที่ยี่สิบห้านะครับ เดือนมีนาสองพันยี่สิบสี่นะครับก็คือปีหน้าในช่วงต้นปีนั่นเอง นะครับอ่าก็จะเกิดการ halving เกิดขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ อ่าหนึ่งปีนะครับก่อนการ halving พอดีนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าในสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งปีก่อนการ halving นะครับราคามักจะมีการดีดตัวที่สูงขึ้นนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ทำให้ราคา Bitcoin เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวขึ้นในช่วงนี้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องระวังนะครับในช่วงอย่างเช่นในช่วงปี สองพันยี่สิบ หรือว่า สองพันสิบเก้า เนี่ยที่มันปรับขึ้นไปเยอะๆแบบไม่มีการปรับฐานย่อยลงมาเลยนะครับมันอาจจะมีการลงแรงๆอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อขึ้นรอบใหญ่อีกครั้งต่อไปด้วยก็ได้นะครับทีนี้เรามาดูคำถามตั้งแต่ ที่เราถามตอนเริ่มต้นคลิปนะครับก็คือว่าตอนนี้ เราตกรถนะครับหรือว่า Bitcoin เนี่ยเพิ่งจะเป็นขาขึ้นในช่วงเริ่มต้นนะครับซึ่งในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่า Bitcoin นะครับอาจจะเป็น ช่วงที่เป็นขาขึ้นในช่วงเริ่มต้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดูข้อมูลในตัวของเว็บไซต์ ตัวนี้นะครับ blockchain center dot net นะครับอันนี้ลองพิมพ์ไปใน Google ก็ได้นะครับว่า Bitcoin Rainbow Chart นะครับแล้วก็กดเว็บไซต์ blockchain center dot net มานะครับ มันจะมีตัวของชาร์ตที่เป็นเหมือนสีรุ้งอยู่นะครับซึ่งเขาจะบอกข้อมูลว่าตอนนี้ Bitcoin อยู่ในช่วงของอะไรนะครับถ้าเกิดว่าเรามาดูข้อมูลในเว็บนี้นะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าลองถอยมาดูภาพใหญ่ๆนะครับเป็นเป็นแบบนี้เลยนะครับ halving ครั้งที่หนึ่ง ลงมาครั้งที่สองครั้งที่สามนะครับแล้วก็ปัจจุบันเราอยู่ตรงนี้ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ขาขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามองตามสถิติในสามครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ยังขึ้นได้อีกไกล นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราลองวาดเล่นๆนะครับมันอาจจะขึ้นไปได้อีกไกลแบบนี้ นี่นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ช่วงนี้นะครับเราอยู่ที่เมาส์ผมชี้นี่นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามัน halving ครั้งที่สี่เสร็จปุ๊บเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปได้อีกไกลนะครับซึ่งถ้าราคาช่วงนี้ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสักแสนเหรียญไปปลายๆนะครับสองแสนเหรียญประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ไม่มีใครบอกได้นะครับ ไม่สามารถมีใครบอกได้เลยว่าราคามันจะขึ้นไปแบบนี้หรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเรา คิดว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับถ้ามองถ้ามองในจุดนี้เนี่ยนะครับถามว่าตกรถหรือเปล่าผมมองว่าตอนนี้ ยังไม่ได้เป็นการตกรถนะครับเพราะว่ามันยังเป็นช่วงเริ่มต้นเอามากๆนะครับเราก็รอให้มันย่อ รอบใหญ่ๆอีกสักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเข้าซื้อก็ได้แล้วก็ไปขายทำกำไรในช่วงพีคอีกทีหนึ่งก็ได้ซึ่งในมุมมองผมเนี่ยผมจะมองเผื่อไว้สองกรณีนะครับกรณีที่หนึ่งที่ผมมองเผื่อไว้เนี่ยก็จะเป็นกรณีที่มันมันขึ้นไปอย่างเมื่อกี้นะครับก็คือว่า มันขึ้นไปอย่างนี้นะครับพีคแล้วก็ลงมาอย่างนี้นะครับเป็นช่วงเป็นกรณีที่เหมือนปีก่อนๆหรือว่าเหมือนสี่ปีที่ผ่านมานะครับ หรือว่าเหมือนในช่วงสามครั้งของการ halving ครั้งที่ผ่านมาก็คือราคาขึ้นไปแล้วก็ลงมาตัวนี้นะครับแล้วก็ ขึ้นไปพีคแล้วก็ลงมานะครับขึ้นไปพีคแตะเส้นแดงแล้วก็ลงมา แต่ว่าอีกกรณีหนึ่งนะครับเราก็มองเผื่อไว้ก็คือ อาจจะไม่ได้ขึ้นไปแบบนั้นนะครับอาจจะ ไซด์เวย์อยู่แถวๆนี้นะครับขึ้นไปแค่นี้แล้วก็ ลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับอาจจะไปที่ high เดิม อาจจะไปที่ high เดิมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหรือว่าอาจจะไม่ถึง high ก็ได้นะครับเพราะว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างเราก็อาจจะต้อง อ่ามองให้รอบนะครับอ่าอันนี้ก็เผื่อไว้อีกหนึ่งเคสหนึ่งอีกหนึ่งเคสนะครับแต่ถามว่า ถ้ามองจุดนี้นะครับเราตกรถหรือเปล่าก็ต้องบอกว่ายังไม่ตกนะครับตอนนี้เนี่ยก็รอย่อนะครับแล้วก็ซื้อเพื่อทำกำไรได้นะครับแต่ว่าจะไปขายตอนไหนเนี่ยเราก็ต้องวางแผนทีนึงว่า เราจะทำยังไงนะครับหรือว่าจะขายมันตรงไหนลองวางแผนดีๆนะครับเพราะว่ายังไงถ้ามันขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องทยอยขายอยู่แล้วถ้าเกิดไม่ได้คิดจะถือยาวหรือว่าเราคิดว่าเราจะซื้อมาเพื่อเก็งกำไรนะครับอันนี้ก็ลองไปวางแผนดูนะครับถ้าเกิดว่าเรามองภาพใหญ่ๆอย่างนี้นะครับตอนนี้เนี่ย Bitcoin นะครับก็ยังขึ้นได้อีกไกลนะครับตอนนี้ยังเพิ่งเริ่มต้นอยู่เลยนะครับยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับขึ้นมานิดเดียวอยู่เลยนะครับยังไม่ถึง halving ด้วยซ้ำนะครับซึ่งช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครเตรียมตัวก่อนนะครับหรือว่า วางแผนก่อนนะครับหรือว่าเตรียมอะไรไว้ก่อนเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่ได้เปรียบนะครับเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ย บางคนที่ซื้อไปแล้วติดดอยเนี่ย ก็มักจะซื้อในช่วงที่ราคาขึ้นมาไกลแล้วอย่างเช่นซื้อในช่วงนี้ นะครับช่วงที่มันใกล้พีคๆแล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็ ช่องว่างในการทำกำไรกับขาดทุนเนี่ยขาดทุนก็มีโอกาสสูงกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับมันก็จะเป็นช่วงที่เราเนี่ยมีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะครับที่อาจจะยังไม่ได้เข้ามาสนใจนะครับหรือว่าคนที่ยังไม่รู้เรื่อง นั่นเองนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้แล้วคิดว่ามีประโยชน์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้านั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ